เฮ้ย เจอมึงแล้ว เจอลูโน่เจอบาน่า ได้ของละ มึงก็ดูดีโคตรดี พอค้นปุ๊บเจอปั๊บเนี่ยกระสุนแบเล็ตอ่ะ
อะไรขนาดนั้นนะ
โหเอาไปไม่หมดเสียดาย
อยากได้รางไอ้เนี่ยนะรางเสริมของคา
เฮ้ยกลัวเราไปสร้างเตียงในนั้นก่อนดีกว่าวะ นี่ตามมา
ไหน
ตามมาตามมาตามมา
ทำไมเราไปสร้างในนั้นเรา ยังไม่ได้นี่เลย
มีห้องเช่า
เออ เราต้องจ่ายยังไง
ก็ชั่วคราวไง
นิติบุคคลอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มี <laughs> มึงตั้งชื่อ
ไม่ต้องหานิติบุคคลก่อนเดี๋ยวเราอยู่แล้วเราโดนทำไงอ่ะ เอ้ยอันนี้สวยจัง อันนี้สวยนะเนี่ย โคตรเจ๋งอ่ะสะพานลอย
ด่านลอย เนี่ยเรามาเช่าอยู่แบบหนึ่ง
เฮ้ย ได้เลย
<laughs> เฮียเราบอกไม่เอาไอ้สัตว์ เดี๋ยวเขามาเราค่อยติดต่อเขาไงแต่ตอนนี้เราก็ตั้งเตียงไว้ก่อน
ได้ดีเดี๋ยวเราจะซวยดิ
สวยอะไร
เราจะมาติดต่อเขาตอนไหนถ้าเราไม่เข้ามาเล่นอีกอะ
ก็เดี๋ยวพิมพ์ ไม่เป็นไรหรอกเอาของไว้ในกล่องเฉยๆมันตั้งเตียงยังไม่ได้
ดูห้องส่งเควสดีโคตรเท่ มันก็เอาโพส
แล้วมึงดูกูไปตั้ง shelter ไอ้สัตว์โคตรไกล
5 minutes later.
อันไหนลองวิ่งตามลำธารขึ้นไปก่อน สร้างบ้านแล้วเราก็จะเข้าไปที่ปราสาท เพื่อไปเอาดาบอัศวิน
เพื่อ ไอ้สัตว์ กูดูจะไปทำอะไรสัตว์เอ้ยไปเอาดาบ
กูจะกลายเป็นอัศวินมาไค กูจะสามารถเรียกเกาะทอง กาโร่ได้ ไม่เคยดูเลยสิ
ไม่เคยอ่ะ
ชีวิตช่างแสนสวยงามขนาดนั้นน่ะไม่เคยดูเรื่องดาร์กๆแบบนี้หรอก
ไม่ดูอะไรทั้งนั้น
รู้จักยูเคไหม
แต่ เนจี
อืม ไม่ เอ็ม มันมีคน สร้างแล้วต้นน้ำอ่ะ
จบละ
เลดได้ไหม โอ้มันต้นน้ำแบบของจริงอ่ะสร้างเป็นคอนโดมิเนียม
จริงเหรอทำสวยขนาดนั้นเลย
เออโห
ใหญ่ปะ
ใหญ่อยู่กว้างอยู่
เดี๋ยววิ่งไปดูแป๊บนึง
เป็นบ้านบนหินเลย
เอ้ยจริงเหรอต้องไปดูละ
เอออ๋อนี่มันต้นน้ำสุดแล้วเนี่ยมันออกมาจากหินเนี่ย
เป็นน้ำตกอ่ะ
ไม่ใช่ เป็นน้ำออกมาจากหิน เขาสร้างตรงหินตรงนั้น
น้ำซึม
เหมือนส้วมซึม ตรงนี้ทำสวยมากเลยล้อม แล้วทำไมเขาถึงสร้างบ้านทับต้นไม้ได้อะ
ต้นไม้มันงอกที่หลังมั่ง
แล้วต้นไม้มัน เอ้ยต้นไม้มันมีเลยนะ ต้นใหญ่อะ
5 minutes later.
โอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้สร้างใหญ่ไปไหมเนี่ย
เห็นไหมอย่างกับคอนโดมิเนียมอย่างกับรีสอร์ท
เฮ้ยดียังอ่ะ เฮ้ยดีว่ะ โอ้
2,000 years later.
รถก็ไม่มี
อาหารก็ไม่มี มึงกับกูเหมือนแก๊งล็อกเก็ตเลยว่ะ
เหลืออย่างเดียวขาดแต่โซนัส
ลางไม่ดีอีกแล้ว
กับเมียด
แต่ถูกต้องนะครับ แถวนี้มันมีอะไรซ้าย
ไอ้ตรงนั้นมันบ้านแอดมินเก่าอะ
มีเสาอะไรด้วยนะ
เฮ้ย
เอ้ย
แท่งมหัศจรรย์
เอ้ยแท่งนี้ที่มันมีข่าว ใช่ แท่งนี้ที่เคยมีข่าว
เดี๋ยวอะไรอ่ะ
ใช่แท่งนี้แท่งปริศนาที่เคยมีข่าวในช่วงปีไหนสักปีนี่แหละนะ เพราะว่า กลางทะเลทรายยังมีเลยแท่งปริศนาที่ไม่รู้ใครเอามาตั้ง
ยูนิคอร์น
ฮะ
ยูนิคอร์นไงอัลติมัส
<laughs> มึงดูไงยูนิคอร์นเนาะกูเห็นเนี่ยเป็นเสาเหล็ก
ผู้สร้างของพวกเราไง
กูก็เห็นเป็นเสาเหล็กธรรมดามึงมองไงยูนิคอร์นวะ
ยูนิคอร์นไงอัลติมัส ท่านลืมไปแล้วเหรอ
เฮ้ยสัตว์ ดูหนังเยอะ
พอแม่
ไอ้เหี้ยกลัวอะไรไปสู้เนี่ยกูถามจริง ของมึงก็จะแตกหายไป
หายไป
กูให้ลูกซองมา
แล้วจะให้กูทำไม ให้แล้วมึงได้อะไรมึงตอบกูที
<laughs> Yeah, boy.
ให้มึงไงให้มึงใช้
แล้วมึงอ่ะ มึงใช้อะไร
กูมีนี่
อ๋อ
เอ็มได้ยินเสียงไหมเจ้าของบ้านเข้ามาแล้ว
เห็นแล้ว ขึ้นไปยังไงวะนะ
ประตูประตู
โอ้ เสียวขาวาบเลย
โอ้มาจากทุกสารทิศ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง
มันจะเป็นเหมือนใบเบิกทาง แล้วพี่แกจะทุบประตูกันทำไมวะนะ
ใจเย็นนะจ๊ะ
เฮ้ย ซอมบี้รุมอะไรอะ รุมตบอะไรอยู่วะน่ะ
สัตว์ก็
เฮ้ยคน
ฮะ
ตบคนอยู่ ตายแล้ว
คนเอา มึงปล่อยให้เขา
สีส้มๆอ่ะเห็นปะ
เรียบร้อยเลย
ตายหรือสลบไม่รู้นะรุมตบกันอยู่ เฮ้ย ซอมบี้อะไรวะเดินน่ารักชิบหาย หยอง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 
5 minutes later.
เฮ้ยอะไรอ่ะออกมาแล้วมันตีได้เลยอ่ะ มันกระโดดออกมาแล้วมันมาตีได้เลยอ่ะเมื่อกี้เห็นไหม
เพิ่งสปอนใหม่ เต็มทุ่งเลย
เอานี่ เราควรจะกลับไปแถวนู้นแล้วไปตายใกล้
ใช่ ของอันมีค่าของเราอยู่นี่หมดเลย
ๆแล้วกูก็ยังไม่ได้ สร้างเตียง
ไปมึงกลับไปก่อนเดี๋ยวกูตามไป โอ้โหข้างหน้ามึง
ไม่รู้เรื่องหรอก เห็นไหมมันไม่รู้เรื่องหรอก
เต็มไปหมด
2,000 years later.
ว่าตรงนี้น่าจะ work กว่าปะ นี่กูอยากอยู่ใต้ต้นนี้
โอเค
คิดว่าไง
งั้นก็เริ่มเลย
ถ้ากูจะสร้างบ้านเล็กๆแต่เล็กๆอันเดียวแค่นี้
กูก็จะสร้างเล็กๆเหมือนกัน
<laughs> Yeah, boy.
ความเล็กของบ้าน
แล้วสร้างเตียงก่อน
ก็แล้วก็สร้างธง
เตียงเตียงเตียง <laughs> มึงสร้างอันใหญ่ก่อนเลยเหรอ โอเคงั้นขอสร้างเตียงก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
สร้างเตียงโอเค โอเค
อยากนอนข้างๆกันนะ
งั้นก็สร้างเตียงก่อนแล้วกันนะจ๊ะ
อยากนอนข้างๆกันก็ไม่บอก
เฮ้ยกูมีเศษผ้าด้วยเหรอ
เขตภาคกู
<laughs> กูก็ว่าทำไมกูมีเศษผ้าด้วยวะ